กราบสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆของวันพุธที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารฝากประชาสัมพันธ์จากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และทางกระทรวงการคลังนะครับถึงความคืบหน้าในเกณฑ์การชดเชยและเยียวยาเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรฉบับใหม่ ที่ล่าสุดนะครับนายประภัตร โพสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานแถลงข่าวการประกาศใช้หลักเกณฑ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรฉบับใหม่เพื่อความเหมาะสมในการช่วยเหลือและเยียวยาพี่น้องเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยล่าสุดนะครับนายสุรเดชรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านก็ได้กล่าวว่าในส่วนของปศุสัตว์นะครับมีการปรับเกณฑ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเกือบทุกชนิดของสัตว์นะครับและมีการเพิ่มอัตราการช่วยเหลือเพื่อความสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันในกรณีที่เป็นการจัดหาอาหารสัตว์วัคซีนรักษาสัตว์เพื่อการฟื้นฟูสุขภาพของสัตว์เลี้ยงหรือตามความจำเป็นเหมาะสมในการช่วยเหลือกรณีแปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์ของเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายหรือตายนะครับจนบ่สามารถฟื้นฟูกลับมาสู่สภาพเดิมได้โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับจะชดเชยเยียวยาในอัตราไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทครัวเรือนละบ่เกินสามสิบไร่หรือเกษตรกรนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดไร่ละ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทส่วนในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคและกระบือนะครับกรณีสัตว์ตายหรือสูญหายจะได้รับความช่วยเหลือตามจริงโดยการให้ความช่วยเหลือเยียวยาเช่นโคไร่ละบ่เกินห้าตัวโดยโคที่อายุน้อยกว่าหกเดือนช่วยเหลือตัวละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท อายุหกเดือนถึงหนึ่งปีช่วยเหลือตัวละ สองหมื่นสองพัน บาทอายุมากกว่า หนึ่งถึงสอง ปีช่วยเหลือตัวละ สองหมื่นเก้าพัน บาทอายุสองปีขึ้นไปช่วยเหลือตัวละ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลำดับต่อไปนะครับมาดูในส่วนของกระบือนะครับช่วยเหลือรายละบ่เกินห้าตัวโดยกระบือนะครับที่มีอายุน้อยกว่าหกเดือนช่วยเหลือตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอายุหกเดือนถึงหนึ่งปีช่วยเหลือตัวละ สองหมื่นสี่พัน บาทอายุมากกว่า หนึ่งถึงสอง ปีช่วยเหลือตัวละ สามหมื่นสองพัน บาทและอายุมากกว่าสองปีขึ้นไปนะครับช่วยเหลือตัวละ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลำดับต่อไปมาดูในส่วนของสุกรหรือว่าหมูนะครับช่วยเหลือรายละบ่เกินสิบตัวโดยสุกรหรือหมูนะครับอายุ หนึ่งถึงสามสิบ วันช่วยเหลือตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอายุมากกว่าสามสิบวันขึ้นไปช่วยเหลือตัวละ สามพัน บาท ต่อไปนะครับ ไก่พันธุ์พื้นเมือง ไก่งวง ช่วยเหลือรายละบ่เกินสามร้อยตัว โดยไก่ที่มีอายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ช่วยเหลือตัวละ สามสิบ บาท อายุ ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไป ช่วยเหลือตัวละ แปดสิบ บาทนะครับ ทั้งนี้ยังช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่เนื้อ เป็ดไข่ เป็ดเนื้อ นกกระทา นกกระจอกเทศ และห่านด้วยนะครับ ในอัตราเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เกษตรกรที่จะได้รับเงินช่วยเหลือนะครับ จะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร และกรมปศุสัตว์นะครับ ทั้งนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคและกระบือนะครับ หากได้รับความเสียหาย ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดรายละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ ครับทางช่องของเราก็ขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ ที่ทางกระทรวงเกษตรและกระทรวงการคลังนะครับ ได้มีการเพิ่มอัตราช่วยเหลือเยียวยาฉบับใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับ หากพ่อพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นว่าจังใดนะครับ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันได้เลยนะครับ มาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ